สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้คนป่าพามาชม สวนแตงโมครับ อายุได้ก็ 1 เดือนครับ 1 เดือน เริ่มเลื้อยแล้วครับ เริ่มเลื้อยแล้วครับ บางต้นเริ่มเห็นดอกครับ ภาพโดยรวมก็โอ้โห งามครับงาม แต่ก็ไม่ได้งามทุกต้นครับ ไม่ได้งามทุกหลุม บางหลุมก็เจริญเติบโตช้า แต่ในภาพรวมก็ ถ้า 100% เนี่ย 100% เนี่ยผมตีให้สัก 60% นะครับ 60% เป็นแตงโม ปลูกแบบไม่ต้อง ให้น้ำนะครับ ไถพลิกหน้าดินรอบนึงแล้วก็ปั่นแล้วก็ลงเมล็ดเลยครับ เอามาให้รับชมพัฒนาการของเขาครับ ไม่ ได้งอก เต็ม 100% ครับ และไม่ได้สวยเต็ม 100% แต่ จากการประเมินด้วยสายตาก็ ให้สัก 60% แล้วกัน เราปลูกไว้เพื่อ รับประทานครับ เหลือค่อยแจกจ่ายพี่น้อง เป็นการทดลองปลูกครั้งแรกครับ1 เดือนเถาก็เริ่มยาวประมาณ ต้นสวยๆก็2 ศอกครับ ต้นที่ยังไม่สวยก็ประมาณนี้ครับ บางต้นก็ครึ่งศอก ต้นนี้2 ศอกครับต้นนี้ ก็ศอกหนึ่ง จะพยายามถ่ายอัปเดตให้ เพื่อนๆได้รับชม ไปเรื่อยๆนะครับ อายุ1 เดือนครับ มีแมลงครับมีแมลง มีแมลงแต่ยังรบกวนไม่มากครับ ถ้าเกิดว่ามันรบกวนมากนี่ก็จะหา ยามาป้องกัน จากการประเมินด้วยสายตานี่ก็ แมลงยังไม่ลงครับ ยังไม่ลงมากเท่าไหร่ ต้นก็เริ่ม เห็นดอกแล้ว คนป่ามาอัปเดตให้รับชมประมาณนี้ครับ แตงโม อายุ 1 เดือนครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม คนป่าชาแนลด้วยนะครับ